ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพ่อเพชรบูรณ์นะคะ พ่อเพชรบูรณ์ออกมาลงให้ช่องนนทิยานี่ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะคะพ่อเราบอกว่าแนวทางของเราเนี่ย1 ปีหลุดไม่เกิน2งวดนะคะ งวดที่ผ่านมาเราก็ส่งมาให้ก็เป็นแบบนี้นะคะ แนวทางของเพิ่นคลิปแรกเพิ่นจะให้ล่างมาก่อนนะคะ ล่างมาก่อน1 ปีนะคะหลุดบ่เกิน2งวดนะล่างมาก่อนเข้า78ตรงๆนะคะ แล้วคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายผ่านไปแค่2-3มือเพิ่นก็ให้โค้งสุดท้ายนะคะ ขนาดคลิปแรกให้ต่องวดแล้ว ก็มีคลิปโค้งสุดท้ายต่อกันบ่เกิน2มือนะคะ มันก็ลืมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้แต่ต่องวดบางคนก็ลืมนนทิยานี่ล่ะผู้หนึงลืมพี่น้องโค้งสุดท้ายเพิ่นก็จะให้มาแบบนี้นะคะ เพิ่นก็ให้หลักร้อยมาแล้วก็หลักสิบบนมาหลักหน่วยบนมานะคะ แต่ว่าข้างล่างนี่เพิ่นให้แค่17กับ78พี่น้องเข้า78ตรงๆนะคะสำหรับข้างบนบ่เข้านะคะงวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับงวดนี้พ่อเราก็ให้มาแล้วนะคะให้ล่างมาก่อนล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะคะ คลิปนี้เป็นล่างอย่างเดียวเป็นเลข2ตัวล่างให้มาแล้วเน้นๆจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์งวดวันที่1 เมษายน 2567นะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
พ่อเป็นยังไงคะสำบายดีบ่
โอ้ยสำบายดีกันนะลูกเอ้ย
เลขคือเขาทั้งสองคลิปเลยข้างล่างโค้งสุดท้ายคือ ตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะพ่อโชคดีอยู่บ่ค่ะ
พอนั่นมันบ่ได้ซื้อครูบาอาจารย์มันบ่ให้ซื้อก็ยังว่า
ทันซื้อแล้วมันเคลื่อนบ่พ่อ
พอลองมึงแล้วสามงวดมันเคลื่อนตลอดงวดแรกแต่มัน47 478
ค่ะ
พ่อก็ซื้อ
ค่ะ
46มันได้468 พอซื้อแต่468มันเคลื่อนมาเป็น478วันนี้ก็มา812พ่อก็ได้802
ค่ะ ค่ะ
พอซื้อ802มันมาออก812งวดสามถัดมานั่นก็คือได้1เอ้ย212
ค่ะ
มันออก202ไง
แนวทางของพ่อนี่บางครั้งมันก็เข้าสามตัวบนแม่นบ่ค่ะ
สามตัวบนนะถ้าบ่หาบ่เบิ้ลนะเข้าสามตัวบนนะ
โอ
งวดที่แล้วมันกับวันเสาร์มันก็บ่หามันก็เบิ้ลก็เลยบ่ค่อยแน่ใจปานใดแต่ว่าเลขล่างนั่นพอแน่ใจ
้
เพราะว่า
จ้า
พอโทรหานนทิยาน่ะสองเทื่อนนทิยาบ่รับจักเทื่อกันตั้งนั้นพ่อเน้นให้คู่เดียว
มือเลขออกมันรับบ่ได้พ่อขอโทษหลายๆคลิปหลายมือหนูไล่คลิปลงตรงแล้วก่อนเที่ยงหนูขอโทษเด้อค่ะ
มือเลขออกกันโทร
โอ้
แต่
เสียดาย
FC ก็ได้กันแค่ละหัวหางเดียวคู่เดียว
เพิ่นกะพ่อสิเข้าใจอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าถ้าอาจารย์ใดก็ตามเอามาลงช่องนนทิยางวดแรกนี่จะบ่มีคนตาม เขาเจ้าจะเบิ่งก่อน บ่กล้าลงทุนไหมคะ
บ่ว่าอันนั้นบ่ว่า
นะคะ เพราะว่าบอกว่าปีหนึ่งหลุดสองงวดนี่ผู้ใดก็เว้าได้ เพราะว่าเพิ่นต้องการอยากเบิ่งว่าผลงานจริง ๆ ว่าลองเบิ่งงวดแรกงวดสองจังซี้นะคะ ก็ท่านได้มีผู้ใดลงทุนก็บ่รู้คือกัน เพราะว่านนทิยาก็
พ่อบ่ได้ปักความหวังในแนวจังซั่นดอก แล้วแต่เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่เพิ่นสิ
สรุปว่าพ่อ
จังใด พ่อซื้อบ่ได้เอง คันพ่อซื้อได้นะ พ่อก็บ่ยากแล้ว
โอ้ ปีหนึ่งนี่หลุดบ่เกินสองงวดแม่นบ่คะ
แม่น สมมุติว่า 24 งวดเนี่ย ทั้งเบิดปีหนึ่งนะ
จ้า 25 งวดค่ะ ปีหนึ่ง เพราะว่า
24 หรือ 25 งวดเนี่ย เฮาได้ 20 งวดนี่คุ้มบ่ พ่อถามดู
คุ้มค่ะ คุ้ม ลักษณะการเข้านี่เข้าตรงๆ เลยบ่ค่ะ
ถ้าเข้าก็เข้าตรงๆ มาจังซี่ล่ะ คันมัน งวดใดที่ว่ามันมั่นใจคักๆ ก็คือพ่อเนี่ย พ่อนี่จนเรียนมาเนี่ยมันเฮ็ดได้ทุกอย่าง ตั้งแต่บวชอยู่พ่อก็เฮ็ดได้ทุกอย่าง พวกเหรียญ พวกอิหยัง พวกจังซี่ พวกเชือกผูกคอ ผูกอิหยังพวกนั้นมา พ่อก็เฮ็ดเบิด แต่ว่าพ่อต้องเช็คเบิ่งซะก่อน
เข้าใจแล้ว อ้าว งวดนี้เฮ็ดไว้ไปค่ะ
วันนี้เฮ็ดเพิ่งแล้วเสร็จเมื่อกี้นี่ก็เลยโทรมา
<laughs> ปาดมาแบบด่วนๆ แบบร้อนๆ สดๆ ร้อนๆ เลยตอนนี้
เอาเลขล่างนั่นล่ะ สามคู่คือเก่าเฮานั่นล่ะ
อ้าว เอาล่างมาก่อนค่ะ เพราะว่าเอฟซีมันอยากไปหาซื้อลอตเตอรี่ เอฟซีว่า โอ้ย ตามพ่อเพชรบูรณ์ให้หน่อยเด้อ พุ่นนะ โอ้ย จักเพิ่นเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด หนูก็เลยโทรมากวน อ้าว
เราก็เลยเข้าใจตรงนี้ไง
ค่ะ ค่ะ เอาเลขล่างก่อนค่ะ ล่าง
เอาพร้อมแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาพร้อมแล้ว เอาเป็นเลขติดกันเด้อ ติดมาสามตัวมาสองตัวบนล่างนั่นแหละ เหมือนเดิม
ติดล่างค่ะ
248
มี 2 มี 4 มี 8
งวดนี้อาจจะเป็นเลขคู่บ่ แต่มันมาจังซี่
ค่ะ
จับคู่ 24
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว 24
28
28
48
48
อันนี้นะ ชุดเต็มเลยล่ะ เต็มของพ่อก็มีแค่นี้ละ สามคู่นี่แหละ
24 28 48 เน้นชุดใดค่ะพ่อ
เอาสิทัน เฮาสิทันเน้นก่อนบ่ หรือสิเอาโค้งสุดท้ายค่อยสิเน้นให้ หรือจังใด
<laughs> แล้วแต่พ่อละค่ะ เพราะว่าถ้านนทิยาสัมภาษณ์พ่องวดที่ผ่านมาคลิปแรกพ่อก็ให้ล่างมาก่อน พ่อก็เน้นให้ 57 กับ 78 เน้น บ่แม่น บ่แม่น เน้นสองคู่
นั่นแหละที่ว่าเน้นสองคู่ แล้วบัดนี้ 5 เนี่ยมันกำลังมันบ่ถึงเขา
ค่ะ
เออ พ่อก็เลยมาเปลี่ยนเป็น 1 ไอ้ 71 กับ 81 กับ 78 ไง
ค่ะ ตอนโค้งสุดท้ายพ่อก็เลยให้ 17 กับ 78 เข้าเต็มๆ เลย
โค้งสุดท้ายมื้อหวยสิออกแท้ๆ นั่นน่ะ ได้ 78 บาดนี้
โทรสองสายหนูบ่ได้รับ
เออ ตอนนี้ก็คันเน้นให้ก็สิพ่อเน้นให้ พ่อก็สิเน้น 24 กับ 28
24 กับ 28 เน้น 24 กับ 28 งวดที่ผ่านมานี่พ่อให้นนทิยามาหกคู่ เลขล่างอย่างเดียว งวดนี้ให้สามคู่แม่นบ่ค่ะ
งวดนี้ให้สามคู่
โอ้ คือสุดยอดแท้ หน่อยก็เก่า
เพราะว่าเลขที่เขาตัดออกเนี่ยมันตัดออกหลายไง ตัดออกเยอะโต
บางงวดก็มาสามคู่ บางงวดก็มาหกคู่บ่พ่อ
นั่นล่ะ อย่างหลายบ่เกินหกคู่ที่สุดเลย ต้องได้อีกเงินนั่นน่ะ
กลับบ่นี่ กลับบ่
กลับนำเลยลูก สามคู่นี่กลับ แต่ว่าหกคู่นั่นบ่อยากให้กลับดอก
ที่ว่าเป็นล่างมันปะคะ
ล่างอย่างเดียว มันบ่ต้องไปสนบนเลย ปวดหัว
อ๋อ อ๋อ ไม่ ล่างอย่างเดียวไม่ต้องขึ้นบน
บ่ บ่ บ่
ดีให้เนาะ
มันสิถืกบนกะ มันสิถืกบนจังได๋ มันก็ถืกล่างอยู่คือเก่า
เอา คือดีแท้ สำหรับคนทุนน้อย
อันนั้นแหละ ตอนแรกถึงบ่กล้าเว้ากล้าเต็มเต็มปากไง
เพราะว่าหนูก็บ่รู้เนาะ เพราะหนูบ่เคยมาลง เพราะว่าอาจารย์ได้ก็เลขออกแล้วมันก็เว้าได้ แต่ว่าเราต้องรอเบิ่งผลงานก่อน กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะ <laughs> เอา สรุปว่าพ่อให้ต่องวดนี่ก็ให้ล่างอย่างเดียว กลับด้วยให้มาเลขติดล่าง มี 2 มี 4 มี 8 จับคู่ให้ 24 28 48 เน้นให้ 24 กับ 28 ให้กลับนำเป็นล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบน
แม่น
ขอบคุณพ่อหลายๆ เด้อค่ะ ครับ แต่ว่าบ่ ไอ้โค้งสุดท้ายนี่ ตอนงวดที่ผ่านมานนทิยาจำบ่ผิด แค่สองมื้อพ่อก็ให้บ่แม่นติ
แม่น แม่น
โค้งสุดท้ายเลขบนแล้วก็จะมีเลขล่างเน้นให้ แต่ว่ามื้อเลขออกจริงๆ พ่อโทรมาสองสาย นนทิยาบ่ได้รับ อ้าว ขอบคุณพ่อหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ งวดนี้ขอให้เอฟซีโชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคหมานๆ เด้อ เอฟซี บัดเนี่ย
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์นะคะ เพิ่นก็ เว้าให้ฟังถึงความเป็นมานะคะ เฮาก็มารอพิสูจน์กันนะคะ ก็มีเอฟซีหลายท่านหลายคนอยู่คอมเมนต์มาว่า พ่อลาวก็มีผลงานอยู่ช่องอื่นนะคะ แต่ว่าช่องนนทิยานี่เพิ่งจะให้เป็นงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะคะ งวดนี้งวดที่สอง เพิ่นบอกว่าปีหนึ่งหลุดบ่เกินสองงวดนะคะ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะคะ สำหรับบางงวดเพิ่นบอกว่ากะมาหกคู่ บางงวดกะมาแค่สามคู่ ถ้ามาหกคู่นี่ตรงๆ ไม่ต้องกลับนะคะ ถ้ามาสามคู่นี่คือกลับด้วยนะคะ ก็คืองวดนี้มาสามคู่นะคะ เพิ่นจะให้ล่างมาก่อนเนี่ยค่ะ แนวทางของพ่อเพชรบูรณ์ งวดวันที่ 1 เม.ย.2567 ล่างนะคะ ล่างอย่างเดียว เลขติดล่างมี 2 มี 4 มี 8 หมายถึงว่าเลขสามตัวนี่เพิ่นจับคู่ให้เลยคือ 24 28 48 นะคะ แล้วเพิ่นก็เน้น 24 กับ 28 นะคะ กลับด้วยนะคะ เป็นล่างอย่างเดียว ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อีกบ่กี่มื้อนะคะ พ่อลาวก็จะให้โค้งสุดท้าย แล้วก็สิจับบนมาให้ แล้วก็สิเน้นให้ตัวใดนะคะ เพิ่นจะมักปล่อยต่องวด เพราะว่าจะบ่ได้ลอกการบ้านของผู้ใดนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีโชคดีกับแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์นะคะ โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ